สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ หูฟังนะครับเซียวมานะครับ เซียวมานะครับ รุ่น SM หกสิบสอง นะครับ รุ่นนี้ในราคา ยี่สิบ บาทนะครับ ไปซื้อมาลองใช้นะครับ เป็นของประเทศจีนนะครับ นะครับร้าน ยี่สิบ บาท จากการใช้ก็โอเคครับ ใช้ดีอยู่ครับ รุ่นนี้นะครับ เสียงบางทีก็ออกซ่าๆหน่อยนะครับ แต่ก็ดังปานกลางนะครับ รุ่นนี้นะครับ เสี่ยวมานะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับนะ เอามาลองทดลองใช้นะครับ ทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับ ไม่ ไม่เคยลองใช้พอมาใช้ก็โอเคดีครับ รุ่น SM หกสิบสอง นะครับ ฟังเสียง